นั่นคือความรู้สึกของผมที่แบบตอนดูฉากนั้นผมอายอ่ะผมอายแทนผมไม่รู้สึกสยองผมไม่รู้สึกกลัวผมรู้สึกอายว่าแบบคุณกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะ Don't Sleep มึงนอน มึงตายนะครับ นี่คือภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่เข้าฉายในวันฮาโลวีนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีธีมของหนังสยองขวัญ เล่าเรื่องราวของผีถ้วยแก้วนะครับ ที่ใครเล่นผีถ้วยแก้วไปนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะแบบว่าห้ามนอน ถ้านอนจะโดนผีฆ่าใช่ไหมครับ ก็มีความรู้สึกเหมือน เฮ้ย นี่มันเป็น Nightmare of Elm Street หรือเปล่า ที่แบบมีเรื่องของการนอน เอ้ย แต่ว่าเวลาเล่นถูผีถ้วยแก้วแล้วมันเหมือนกับหลุดไปในโลกความตายคล้ายๆกับหนังอย่าง Talk to Me หรือเปล่า มันก็ feel นี้มันเป็นการผสมผสานหนัง2เรื่องอะไรประมาณนี้ นั่นคือความรู้สึกของการได้ดูตัวอย่างนะ แต่พอดูหนังจริงก็บอกตรงว่าดูไม่รู้เรื่องครับ เป็นหนังประเภทแบบว่าดูไม่รู้เรื่องอ่ะ ว่าจะเล่าอะไรอยากจะบอกอะไรอะไรพวกเนี้ย คือสิ่งหนึ่งที่มันดูไม่รู้เรื่องเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันพยายามเล่าให้มันซับซ้อนมากๆครับ แบบตัวละครเยอะ เนื้อหาเยอะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย คือถ้าดูในตัวอย่างอ่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันจะมีนักแสดงผู้หญิงคนนึงใช่ไหมที่ใส่แบบใส่ฮู้ดสีดำ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงที่ใส่ฮู้ดสีดำในตัวอย่างใช่ไหม แต่พอเป็นหนังจริงๆแล้วอ่ะ story ของคนนั้นอ่ะมาที่หลังเลยเว้ย อยู่ๆมันจะไปเริ่มเกี่ยวกับพี่น้องผู้หญิง2คนที่เล่นผีถ้วยแก้วตั้งแต่ตอนเด็ก แล้วก็โตขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าผืนบินวิญญาณมาตามล่า แล้วก็มีเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้มีเพื่อนเพื่อนโดนฆ่า เพื่อนปุ๊บปั๊บแล้วเหมือนเรื่องราวอันนั้นมันจบลง แล้วพอจบลงปุ๊บหมอผีมีหมอผีคนนึงที่เป็นจัดการเรื่องนั้นไปออกทีวี แล้วก็ออกทีวีในรายการมูฟวี่อะไรสักอย่างเกี่ยวกับแบบเป็นรายการเกี่ยวกับรายการหนัง แล้วคนนั้นไปออกทีวีว่าตัวเองเป็นแม่หมอ แล้วก็จบไปแล้วก็เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนนึง แล้วก็มีผู้ชายคนนึงที่แบบว่าเป็นต่างก็คนต่างนอนไม่หลับทั้งคู่จะโดนวิญญาณไล่หลอนฆ่าทั้งคู่ แต่ว่าอีผู้หญิงคนที่ใหม่เนี่ยมันเป็นเพื่อนกับอีผู้หญิงที่ เคยจัดการในครึ่งแรกคือแบบ เรื่องราวมันเยอะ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 ซับซ้อนซับซ้อนซับซ้อนไปเรื่อยๆแบบเนี้ยจนผมดูไม่รู้เรื่องว่ามันอยากจะเล่าอะไรกันแน่ มากไปกว่านั้นเลยคือมันพยายามจะหักมุมทุกวินาทีครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคนนี้เล่นผีถ้วยแก้วจนเจอผีนะเว้ยแต่จริงๆแล้วผีไม่คือที่วิญญาณในร่างจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิญญาณมันแต่เป็นวิญญาณผีอ้าวแต่จริงๆแล้วไอ้คนนี้ที่นอนไม่หลับอ่ะไม่ได้โดนผีตามนะเว้ยเพราะมันไม่เคยเล่นผีถ้วยแก้วแต่ว่าอีนี่อยากให้มันเล่นผีถ้วยแก้วเพราะว่ามันจะเอาวิญญาณคนนี้มาใส่คนนี้แต่เด็กผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่คนนี้เขาตายไปตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วแต่โดนวิญญาณอีกโซนหนึ่งสิงเข้าร่างไปแล้ววิญญาณเนี่ยมันเพิ่งตายเมื่อวานแต่ทำไมมันถึงสามารถสิงเด็กคนนี้ได้อ๋อเพราะวิญญาณจริงๆแล้วมันย้อนเวลาได้คือนึกออกไหมครับมันจะ feel แบบว่ายัดข้อมูลใส่เรามาเรื่อยๆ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 เหมือนกับว่ามันพยายามจะไปให้ไกลกว่าคนดูมันพยายามที่จะหักมุมว่าเฮ้ยมึงคิดแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่กูจะหักไปอีกทางนึงมึงคิดแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยมึงจะหักไปอีกทางนึงคือเขาพยายามที่จะไป ให้มากกว่าคนดูอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแหละมันก็ทำให้มันดูไม่รู้เรื่องอะครับ คือเหมือนกับว่าเราชุดเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้เราไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคนนี้มาถึงแบบนี้ ทำไมคนนี้ถึง ได้ทำแบบนี้ เอ้าคนนี้ตายไปตอนไหน คือหนังแบบ หนังมันมีปัญหามากๆในการที่จะว่าจะสื่อสารออกมาว่าชุดเหตุการณ์มันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่เกิดมันคืออะไรกันแน่ ผมไม่รู้จะบรรยายมันยังไง นอกจากคำว่ามันดูไม่รู้เรื่องอ่ะ มันพยายามมากๆที่จะแบบทำให้ตัวเองฉลาด ทำให้ตัวเองล้ำ แต่ผลลัพธ์คือผมไม่เข้าใจว่าเขาอยากจะบอกอะไร อยากจะสื่ออะไร อยากจะดำเนินเรื่องยังไง เอาจุดนี้หรอคือจุดที่ฉันสงสัย จุดนี้หรอ เอามาเฉลยตอนนี้ เอาแล้วมันมีความหมายอะไร อย่างเช่นแบบอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เลยคือมีผู้หญิงคนนึงในเรื่องที่บอกเอ้ยนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเหมือนถูกวิญญาณตามล่า เราก็คิดว่าไอ้การถูกวิญญาณตามล่าเนี่ย มันคือการต้องเล่นผีถ้วยแก้วใช่ไหม มันต้องเล่นผีถ้วยแก้วมาเคยต้องเล่นผีถ้วยแก้วมาก่อน นั่นคือสิ่งที่หนังบอกในครึ่งแรกว่า คุณต้องเคยเล่นผีถ้วยแก้ว คุณถึงสามารถมีเหตุการณ์ว่าคุณหลับไม่ได้ หลับแล้วจะโดนฆ่า แต่ตอนสุดท้ายหนังเฉลยว่าอ๋อไม่เคยเล่นผีถ้วยแก้วเว้ย แต่ว่าลูกโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน แล้วก็เลยเป็นแบบนี้ คุณงงไหม เล่ามาทั้งเรื่องว่าเล่นผีถ้วยแก้ว เลยทำให้ตัวเองนอนไม่หลับ แต่พอสุดท้ายมาเฉลยว่าอ๋อที่นอนไม่หลับเนี่ย เพราะว่าลูกโดนมอเตอร์ไซค์ชน แล้วผีที่ตามมาที่มึงนอนไม่หลับตลอดมาคืออะไรวะ แล้วไอ้ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเอ้ย นอนไม่หลับมาเหมือนกันเฮ้ยทำไมถึงได้นอนไม่หลับเหมือนวิญญาณ จะตามล่าวิญญาณจะมาตามล่าแสดงว่าต้องเล่นผีถ้วยแก้วมา สรุปไม่ใช่ อีกคนนั้นก็ไม่ได้เล่นผีถ้วยแก้วมาเหมือนกัน กูหลอกว่าสองคนนี้เล่นผีถ้วยแก้วนะเว้ยกูหลอกพวกมึงกูหลอกคนดูนี่ไงมึงคิดใช่ไหมว่าเขาต้องเล่นผีถ้วยแก้วมาแน่ๆแต่เปล่าเขาแค่มีความรู้สึกผิดในชีวิตเขาก็เลยนอนไม่หลับผมก็ดูผมก็แบบ ครับก็อ่ะสุดยอดครับพี่แล้วยังไงล่ะครับ แล้วมันยังไงล่ะครับ นึกออกไหมมันเป็นความรู้สึกแบบเฉลยมาแล้วเราก็แบบอ๋อครับแล้วก็จะมีในเรื่องก็จะมีแม่หมอคนหนึ่งที่แบบว่าโผล่ไปทุกที่โผล่ไปทุกอย่างโผล่ไปทุก storyline ในเรื่องโผล่ไปช่วยคนนู้นโผล่ไปช่วยคนนี้ทำอาชีพนู้นทำอาชีพนี้ผมก็ไม่รู้สึกว่า มันต้องการจะทำอะไรกับตัวละครนี้นะส่วนสุดท้ายในนี้ก็ไปออกทีวีอะไรก็ไม่รู้มันก็ มั่วไปหมดอ่ะผมก็งงว่ามันอยากจะเล่าอะไรอยากจะบอกอะไรตัวละครมันก็เยอะอ่ะ มีไอ้นี่มีพี่สาวอันละครึ่งแรกมีพี่สาวมีน้องสาวมีเพื่อนอีก2คน แล้วไอ้กฎที่ตัวเองตั้งว่า นอนหลับแล้วตายอ่ะ ที่ตั้งมาเลยว่าเฮ้ย Don't Sleep มึงนอนมึงตายอ่ะ เอาจริงๆนะ มันไม่ต้องนอนมันก็ตายครับคือมันไม่ได้หมายความว่าแบบมันไม่ใช่ Nightmare on Elm Street นะเว้ยที่แบบเวลาที่เราแบบหลับไปปุ๊บแล้วเราอยู่ในโลกแห่งความฝันเนี่ยเฟรดดี้ครูเกอร์มันจะโผล่มาได้แล้วมันจะแบบโหมีการสร้างฉากที่มันแบบอลังการแบบโหมหัศจรรย์มากแบบอะไรที่มันเหนือจริงมากๆแล้วต้องพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นเพื่อจะออกจากโลกที่เฟรดดี้เหนือจริงที่เฟรดดี้ครูเกอร์สร้างหนัง Nightmare on Elm Street อ่ะมันสนุกเพราะว่า ความคิดสร้างสรรค์ในการสรรสร้างฉากเหนือจริงที่อยู่ในโลกความฝันของเฟรดดี้ครูเกอร์มันคือความสนุกแบบนั้นเว้ยนั่นคือความสนุกของหนัง Nightmare of Elm Street ใช่ไหม แต่หนังเรื่องนี้ไอ้ที่บอกว่าหลับแล้วเจอผีมันก็โผล่มาเป็นผีแบบผีธรรมดาทุกคน ผีลำผีแบบหน้าเละผีอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ของงานคราฟในการสร้างโลกในฝันเลยไม่มีเลยก็เป็นผีแบบโผล่มาเบ๊ะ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 แล้วถามว่าอีผีเนี่ยมันฆ่าคนได้เฉพาะตอนที่มันหลับหรือเปล่าไม่ใช่นะบางคนก็ตายแบบดื้อๆตายแบบเดินคุยโทรศัพท์อยู่ตายคือผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณสร้างกฎมาว่าหลับแล้วตายชื่อเรื่องคือมึงนอนมึงตายแต่ทำไมผีมาถึงฆ่าได้ตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วบางตัวละครเจอผีหลอกตัวเองหลับฟื้นขึ้นมาโดนผีหลอกหลับฟื้นขึ้นมาเอาแปลว่านอนได้นี่แปลว่านอนหลับขึ้นมาแล้วแบบเหมือนผีเข้าฝันเฉยๆทั้งที่ตัวเองก็อยู่ในไอเกมเล่นไอเกมผีถ้วยแก้วนี้ด้วยจะเอายังไงกันแน่จะให้มึงนอนมึงตายจริงไหมหรือจะแค่แบบว่าอยากจะให้ผีมาหลอกตอนไหนก็ได้บางคนถูกหลอกเป็นปีนะผมมีความรู้สึกว่าหนังมันมีปัญหาในการที่ว่าแค่อยู่กับกฎที่ตัวเองสร้าง เจอผีพอเล่นผีถ้วยแก้วคุณก็หักบอกว่าไม่ใช่มึงสามารถที่จะแบบหลอกได้ด้วยตัวเอง เล่นผีถ้วยแก้วแล้วต้องห้ามหลับนะถ้าหลับโดนฆ่าโอ้ไม่ใช่ไม่โดนหลับไม่หลับก็ฆ่าได้ และหนังก็จะมีเรื่องของการแบบว่าแย่งชิงร่างแย่งชิงวิญญาณอะไรอีกเยอะแยะมากมายอาจเล่นหักมุมว่าวิญญาณคนนี้ที่อยู่ร่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่คนนี้นะวิญญาณอันนี้ที่อยู่ร่างนี้เป็นไม่ใช่คนนี้นะก็หักไปหักมาวุ่นวายวิญญาณคนนู้นเข้าร่างวิญญาณคนนี้วิญญาณคนนี้เข้าร่างวิญญาณคนนั้นเท่านั้นไม่พอ มีวิญญาณย้อนเวลาได้อีกอ้าวตายวันนี้แต่ว่าทำไมไปสิงร่างเด็กได้อ๋อเพราะว่าจริงๆเป็นกระแสเวลาของนู่นมันคือแบบ มันเยอะไปหมดเลยอ่ะมันเยอะกฎที่มันสร้างตัวขึ้นมาเองบางครั้งมันก็ไม่มีความน่าเชื่อถือ production งานที่สร้างเอง ก็มีปัญหาไม่น่าเชื่อถือสถานที่มุมกล้องตัวละคร acting มีปัญหาไปหมดอ่ะในระดับที่ผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะ enjoy อะไรดีอ่ะมันไม่มีอะไรให้ผม enjoy ในหนังเรื่องนี้เลยอ่ะ ในเชิงเนื้อหาอาจจะไม่ได้ในเชิงการสร้างกฎเกณฑ์ของตัวเองอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะเป็นหนังผีน่ากลัวไหมล่ะจะเป็นหนังผีนะคุณต้องน่ากลัวใช่ป่ะ หนังเรื่องนี้คือตัวอย่างของคำว่า jump scare แบบบ้านๆอะ jump scare at home อะ คือเวลาเรานึกถึงหนังฝรั่งอะการทำ jump scare อีกครั้งหนึ่งอะ มันไม่ใช่แค่ jump scare เว้ย มันต้องมีการบิวอัพ คุณนึกออกไหมครับคุณนอนกลัวมากคุณได้ยินเสียงกอกแกกกแกกอะไรใต้เตียง คุณก็เลยต้องก้มหน้าขึ้นไปฟึบมองดูกล้องก็จะเป็นภาพแทนสายตาคุณฟึบมองดูใต้เตียงไปทางซ้ายทางขวาไม่เจออะไร คุณเงยหน้าขึ้นมา ก็ยังไม่เจออะไร แต่หันไปทางข้างผีโผล่มาแว่ นึกออกไหมครับ มันมีการบิวอัพมันมีการ set up สถานการณ์ มันมี set up เรื่องราวเพื่อที่จะนำพาไปสู่การ jump scare ตรงนั้น คุณไม่ได้กลัวการ jump scare นะครับ ความรู้สึกกลัวของคุณเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาบิวอัพด้วยดนตรีด้วยเสียงด้วยเพลงเหล่านั้น นั่นคือความกลัว แล้วฉาก jump scare คือจุดที่ความกลัวของคุณระเบิดแล้วมันจบลง ตัวละครอาจจะวิ่งหนี ตัวละครอาจจะฝัน ตัวละครอาจจะตื่นอะไรก็ตามแต่จะจบตรง jump scare ตรงนั้น หรือจะมีการไล่ล่าต่อเนื่องก็ได้ คุณจะไปในทิศทางไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ แต่ว่ามันจำเป็นต้องมีบิวอัพบางอย่าง เพื่อที่ทำให้สร้างความรู้สึกกลัวให้กับคุณได้ ความสยดสยองในสถานการณ์ให้กับคุณได้ นั่นคือการเขาเรียกว่างาน jump scare แบบอเมริกัน jump scare แบบฮอลลีวูดที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือการ jump scare แบบบ้านๆคือ มันไม่บิวอัพครับ อยู่ๆมาจากผีมาโผล่ตอนไหนมันก็โผล่ตัวละครอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเปิดหนังสืออ่าน เบ้ก็อีหนังสืออยู่ๆกลายเป็นหน้าผีเงี้ยอยู่ๆแบบอยู่ๆเลยอยู่ๆคือไม่มีการแบบโอ้ยบิวอัพหนังสือปุ๊บปั๊บสถานการณ์ต้องหันซ้ายหันขวากล้องหันซ้ายหันขวา เปิดหนังสืออ่านอย่างเงี้ยแป๊บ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 ปุ๊บกลายเป็นหน้าผี กินกาแฟอยู่ ปุ๊บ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 นั่งกินกาแฟธรรมดาเลยกินกาแฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บธรรมดาไม่ได้มีบิวอัพไม่ได้มีสถานการณ์ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลย คนอยู่เพียบเลย กินกาแฟโดนผีบีบคอเอ๊ะ ไม่ให้ผมกลัวอะไรเหรอ คือมันตกใจไหมมันตกใจนะทุกคน เพราะว่ามันแบบโผล่พรวดขึ้นมากับเสียงอะแต่ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันไม่น่ากลัวไง เพราะมันแค่ตกใจแบบ ถูกไหม แล้วหายไป แล้วยังไงอ่ะ แล้วจะให้กลัวอะไรอ่ะ ให้กลัวอะไร ให้กลัวผียังไง moment ไหน เพราะว่าคุณไม่มีบิวอัพเลย คุณทำแบบนี้ตลอดทั้งเรื่อง เป็นแบบนี้ทั้งเรื่องนะทุกคน ทุกๆ ครั้งที่เขาอยากจะหลอกผีเรา เขาก็จะมาในบริบทเนี้ย มาในบริบทแบบ โผล่แห่โผล่แห่โผล่แห่มันไม่น่ากลัว มันก็ได้แค่ตกใจ ตกใจ ตกใจไปเรื่อยๆ คือผมตกใจทุกครั้งนะ ไม่ใช่ผมไม่ตกใจ แต่ความตกใจนั้นมันไม่ได้นำมาสู่ความน่ากลัว ความตกใจนั้นมันไม่ได้นำมาสู่ความสยดสยองใดๆ มันแค่ตกใจเฉยๆ มันแค่ตกใจเฉยๆ จริงๆ แล้วก็มันก็ผ่านไป ดีไซน์ผีก็ค่อนข้างแบบซ้ำซากอะนะตัวมีเลือดอะ ตัวเลือดไหล ตัวขาวๆ บางตัวก็แบบแต่งแบบสมก๊อกสมแก๊กมาก แบบต่างแบบ <laughs> แต่งเอาผ้าเอาสีขาวๆทาตัวแล้วก็มีรอยหน่อยๆเป็นนางรำอะไรพวกเนี้ย แต่ถามว่าแบบโอ้ยมันมี story อะไรพวกนี้ไหมมันก็ไม่มีอ่ะมันก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์อะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยถ้าคุณดูพี่นาคผมไม่รู้จักทุกคนดูแฟรนไชส์พี่นาคครับ ที่เป็นแบบว่าหนีผีตลกตลกหน่อยๆแฟรนไชส์นั้นนะผมรู้สึกว่าเขา craft ในการออกแบบมากเลยนะไอตัวผู้ร้ายประจำภาคที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกภาคแบบ จะมีพี่นาคเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์ในทุกๆภาค ชอบมากชอบน้อยก็ว่ากันไป แต่อันเนี้ยคือแบบไม่มีดีไซน์เลยเป็นแบบผีแบบ ธรรมดาสามัญทั่วไปมากๆอ่ะแล้วก็วิธีการหลอกก็คือ jump scare แบบสามัญธรรมดาทั่วไปมากๆอ่ะมาถึงขนาดนี้แล้วเขาคงไม่ต้องพูดนะครับว่าซีนอารมณ์ต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เลยดูไม่รู้เรื่องเนี่ยแน่นอนความผูกพันของตัวละครไม่มีความตึงเครียดทางสถานการณ์ไม่มีผีหลอกไม่ work คือในเชิงเนื้อหาเนี่ยไม่รอดแล้วใช่ไหมครับเชิงเทคนิคคุณว่ารอดไหมครับ ไม่รอดครับ นี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปีนี้หนังไทยเป็นอะไร มีปัญหาเรื่องเสียงมากๆครับ คือหนังเนี่ยฟังรู้เรื่องนะครับฟังรู้เรื่องว่าตัวละครพูดอะไรแต่ว่ามันจะอู้อี้มันเหมือนกับว่ามันดังแต่มันดังไม่สุดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ้ยทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะมันมีความดังแบบแปลกๆแบบอู้อี้ตลอดทั้งเรื่องคุยกันอู้อี้ตลอดทั้งเรื่องอ่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ mix เสียงประเทศไทยวันนี้สี่ทรชนอัดเสียงมามีแต่เสียง มีเสียง ambient เสียงอะไรมันหลุดมาเต็มไปหมดอีเรื่องนี้อู้อี้ทั้งเรื่องฟังออกแต่มันก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีว่ามันแบบมันไม่ใช่หนังทั่วไปมันไม่ใช่ฉากคุยหนังทั่วไปอ่ะ มันก็มีปัญหา อีกสิ่งหนึ่งที่ประหลาดมากในหนังเรื่องนี้คือเขาปรับเปลี่ยนสัดส่วนภาพตลอดเวลาครับ หนังมันจะมีประมาณ2สัดส่วนภาพก็คือแบบที่เราผมดูคุณคุณดูผมอยู่ประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นสัดส่วนหนึ่งใช่ไหมอีกสัดส่วนหนึ่งก็จะมีแบบหัวท้ายเยอะๆให้ตัวละครมันเป็นแบบมีความเป็นตาจอมันจะมีความเป็นแนวนอนเยอะกว่าแนวเป็นความแบบแนวตั้งแบบจอทีวีใช่ไหมหนังเรื่องนี้เขาชอบสลับ อันนี้มากเลยครับสลับระหว่างแบบ2แนว2 ratio อันเนี้ย ผมพูดตรงๆนะผมไม่รู้เขาสลับทำไม คือบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยมันสลับระหว่างโลกวิญญาณกับโลกคนเป็นหรือเปล่าคนเป็นก็อาจจะเป็นเต็มจอแบบนี้ โลกวิญญาณก็อาจจะแคบลงมาหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับ ฉากผมนั่งคุยกับคนอยู่เงี้ย แม่งสลับ เลยนั่งคุยเสียงกันนะฉากนี้กว้างฉากนี้แคบฉากนี้กว้าง ผมไม่เข้าใจว่าทำทำไม มันอาจจะมีเหตุผลนะทุกคนแต่ผมอาจจะไม่ได้ฉลาดหรือมีความรู้มากพอที่เข้าใจว่าตัวละครคุยกันตัวละครเดินไปแบบเนี้ยการดึงภาพแคบมันจะสื่ออะไรสำหรับผมอะผมไม่เข้าใจเลย grading สีก็เหมือนกันบางฉาก grading ออกเขียวบางฉากออกชิ่งออกแดงแต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าเวลาที่เรา grading ไม่เหมือนกันมันต้องสื่ออะไรบางอย่างดิวะแต่ฉากพวกนี้มันไม่สื่ออะไรเลยมันอธิบายไม่ถูกว่ามันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรผมอาจจะไม่เป็นคนที่ไม่เข้าใจเองก็ได้นะ ก็ต้องบอกแบบนี้ และท้ายที่สุดเลยคือสำหรับผมอะมันเป็นเรื่องน่าอับอาย สำหรับผมเลยนะมันเป็นเรื่องน่าอับอายมากเลย คือการที่เขาก๊อป Talk to Me มาแบบทั้งดุน ผม พูดในตอนต้นนะครับว่าไอ้เรื่อง Don't Sleep เนี่ยมันมีฉากที่มันแบบว่าเล่นถ้วยผีถ้วยแก้วพอเล่นถ้วยผีถ้วยแก้วปุ๊บอ่ะมันจะแบบว่าทำให้รอบตัวมันมืดแล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนบรรยากาศของมันเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบผีโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ลักษณะนั้นมันเหมือน Talk to Me ผมอะ เห็นว่าเหมือนแต่ผมก็รู้สึกว่ามันคือการ adapt อ่ะคุณชอบแบบนี้คุณชอบสไตล์นี้คุณก็ไป adapt ของคุณมาให้มันมีแค่คล้ายๆกันแต่ว่าบริบทมันไม่ได้เหมือนกันนึกออกไหมการเล่นผีถ้วยแก้วกันเนี่ยบริบทของตัวละครเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันคล้ายกันได้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปคุณหยิบยืมอะไรแบบนี้ได้ผมโอเคผมไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่หนังเรื่องนี้มันก๊อปแบบก๊อปทั้งฉากมาเลยครับ คือใน Talk to Me เนี่ยไออุปกรณ์ที่มันถือเป็นมือที่มันจะไปแบบไปโลกวิญญาณไปหาวิญญาณได้เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่เอามาเล่นในเขาเรียกเอามาเล่นในปาร์ตี้กันใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็ผัดกันไปพอผัดไปปุ๊บใครที่โดนตอนโดนจับมือกันอยู่ก็จะแบบว่าเหมือนติดยามีความฟินมีความสุขขณะเดียวกันตัวเองก็เห็นผีไปด้วยใช่ไหมลักษณะในการถ่ายทอดฉากนั้นก็คือการบอกว่าไออุปกรณ์นี้มันเหมือนเป็นยาเสพติดที่ทำให้เราได้ลองยาเสพติดมันร้ายต่อผลร้ายต่อตัวเรานะมันแต่ว่ามันก็ทำให้เรามันได้มีความสุขได้ตอนช่วงแรกเริ่มของหนังเรื่องนี้ผีถ้วยแก้วก็ถูกใช้เป็นลักษณะของการต้องการติดต่อวิญญาณต้องการแบบไปหาพ่ออะไรประมาณนี้แต่ก็จะมีฉากในปาร์ตี้นี่แหละที่มีปาร์ตี้เหมือนกันเลยวิธีคิดเหมือนกันเลยก็เอาผีถ้วยแก้วมาเล่นพอเจอผีปุ๊บแทนที่จะกลัวก็จะเป็นแบบใน Talk to Me เลยครับว่าตื่นเต้นแล้วก็ผัดกันเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็มีการนำเสนอที่เหมือนกับ Talk to Me เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้มองว่าฉากในหนังเรื่องนี้ มันเป็นการหยิบยืมเพื่อดัดแปลงมาเล่นในบริบทของตัวเองแต่มันคือการหยิบยืมก๊อปปี้ทั้งฉากนั้นอะมาใส่ในหนังตัวเองผมไม่รู้หรอกนะว่าคนในวงการอะเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าฉันทำได้แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้อะฉันอยากทำได้ฉันชอบฉากนี้ฉันยกมาทั้งดุ้นในหนังไทยไม่เคยมีใครทำฉันไม่อายหรอกฉันทำได้แต่คนดูอะพอรู้สึกว่ามันอายอะผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้คุณไม่อายหรอวะแต่เราคนดูเราอายแทนคุณเลยว่าคุณก๊อปเขามาทั้งบริบทของเรื่องก๊อปทั้งมาทั้ง acting ก๊อปทั้งมามุมกล้องก๊อปทั้งมาทั้งไอเดียของเขาคุณแทบจะไม่เหลือพื้นที่ให้กับการเป็นตัวคุณใส่เข้าไปเลยอ่ะ คุณไม่อายเหรอวะนั่นคือความรู้สึกของผมที่แบบตอนดูฉากนั้นผมอายอ่ะผมอายแทนผมไม่รู้สึกสยองผมไม่รู้สึกกลัวผมรู้สึกอายว่าแบบคุณกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะเพราะฉะนั้น Don't Sleep มึงนอนมึงตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังไทยอีกเรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จ ในทิศทางไหนเลยอ่ะ ขนาดไอเดียของหนังเจ๋งๆก็ก๊อปเข้ามาการเล่าเรื่องก็ดูไม่รู้เรื่อง acting ก็ไม่ได้ผีก็หลอกไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ได้คือมันไม่รู้ว่ามันจะดูหนังเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรมันไม่ได้ให้อะไรที่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยมี enjoy สักส่วนหนึ่งอ่ะคือถ้าใครติดตามหนังดูหนังไทยของผมผมจะรู้นะว่าถ้ามันมีส่วนหนึ่งที่มัน work อ่ะผมก็จะบอกว่ามัน work ให้ผมชอบตรงนี้ หลวงพี่เท่งเนี่ยที่คนไม่ค่อยชอบกันผมบอกเฮ้ยผมว่ามุกหูหนวกมัน work นะสำหรับผมมันทำงานส่วนอื่นไม่ได้ก็ว่ากันไปแต่นี่คือหนังที่แบบอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมันไม่ได้จริงๆสำหรับผมเว้ยผมว่าสามารถจัดอยู่ในหมวดของ VIP ไปอยู่กับรถทัวร์ VIP ไปอยู่กับ Exit ปิดเกมล่าไปอยู่ในสี่ทรชนได้เลยมันอยู่ในโหมดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นจตุรเทพหนังไทยปี 2024 ของผมเลยที่แบบมึงควรจะไปอยู่กับหมวด VIP จริงๆนะครับสำหรับ Don't Sleep มึงตอน มึงตายถ้าใครรู้สึกว่าโหพี่แม่งด่าขนาดนี้นี่คือ มึงไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยมึงอคติกับหนังไทยหรือเปล่าก็แนะนำให้ไปดูเองครับแนะนำให้ไปดูเองคือผมรู้สึกแย่แต่ไม่ได้หมายความทุกคนต้องรู้สึกแย่นะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันเกินไปก็ไปดูเองครับไปพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ทุกคนมีเงินและเวลาเป็นของตัวเองทั้งนั้นผมไม่สามารถบังคับใครให้ไปดูหรือไม่ดู อะไรได้อยู่แล้วนะครับ